เพราะฉะนั้นการล้างรากก็มีข้อดีดังกล่าวนะครับและอีกสำคัญอีกประการหนึ่งที่เราจะให้ท่านผู้ชมดูก็คือในบางกิ่งนะครับ เนื่องจากต้นที่ผมซื้อมานี้เป็นต้นที่เป็น ต้นกิ่งข้างทั้งหมดนะครับเราก็จะเห็นว่ามันเริ่มมีการบิดตัวเห็นไหมครับ กิ่งนี้เริ่มมีการบิดตัว มีการบิดตัวและกิ่งนี้ก็เริ่มมีการบิดตัวนะครับการบิดตัวบอกอะไรแก่เรา การบิดตัวนั้น บอกว่าถ้าหากว่า ต้นแข็งแรงสมบูรณ์แล้ว กิ่งข้างก็จะเริ่ม มีการบิดตัว เพื่อ ปรับกิ่ง ให้สมดุลกับการรับแสง นะครับ เพื่อการเจริญเติบโตต่อไปในลักษณะนี้นะครับอันนี้ก็คืออายุแค่4 เดือน นะครับ